ครับ เช้านี้พาพี่น้องมาสำรวจอ้อย อ้อยปลูกใหม่ ถืกฝนใหม่ๆ พี่น้อง ถืกฝนใหม่ๆ วานนี้ พอดี พอดี ถืกฝน ขึ้นมากอกแมกแกก ครับ อ้อยก็เกิดดีอยู่ดอก ทรงไคอยู่ เพราะว่าได้ขึ้นน้ำรอบสอง ฉีดยาคุมฆ่าไว้เรียบร้อย หญ้าเป็นจั่งใด หญ้ามันสิเกิดบ่ ทั้งคุมทั้งฆ่าไว้ ซุมเบี้ยน้อยก็ฆ่าตายไปนำ ครับ คุมไปพร้อม เป็นจั่งใด เช้านี้พามาชม ชมฝนตกใส่ ทรงซื่นมากอกแมกแกก ทรงผ่าน ผ่านพี่น้อง ผ่านฝนตก ช่วงเดือนมีนา <coughs> ถือว่าดี ดี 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 พี่น้องชาวไร่อ้อยเฮาก็สิทรงดีใจซุคนอยู่ดอก ครับ ทรงคืออยู่ ป่าข้าวโพดน้อย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกไว้แปลงนี้ เกิดบ่ดีปานใด เพราะว่าไฮ่น้ำบ่เปียก แต่ว่าไฮ่นั่น ไฮ่นั่นทรงคืออยู่ ครับ อยู่กับการปรับปรุงมันก็เฮ็ดหยังก็ได้ ช่วงนี้บ่ค่อยสนใจ คาแต่ยาก ไฮ่นี่ก็ได้เอาน้ำใส่ปุ๋ยใส่ก็ทรงแหลมปื้อๆ ทรงเป็นฝักอยู่ ครับ ทรงงามอยู่ ปีหน้าแก้มือใหม่คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ปีหน้าแก้มือใหม่เฮ็ดหยังก็ได้ อันนี้คือการทดลอง ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ว่าแต่หัดปลูกลองเบิ่ง ปลูกสำบายบ่ต้องไถเด้อพี่น้อง ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ ตัดเฟียง กรีดปลูกเลย มีเครื่องปลูก กรีดปลูกเลย บ่ต้องตัดหญ้า บ่แฮงพี่น้อง บ่ได้ฆ่าหญ้าซ้ำ เฮ็ดง่ายๆ มีปุ๋ย มีเม็ดหยอดลง โอเคแล้ว ถือว่าผ่าน เอาน้ำหงตกวานนี่ ว่ามันได้ใส่น้ำแบบนี้นะหง อยากให้เลยมาเบิ่งอ้อยแปลงนี่ เป็นนี้ประมาณงานสองงานเลย กำลังเกิด พอฉีดยาคุมยาฆ่าเลย เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูหั่น ต้นลำไย แสดงว่าลมคัก วานนี่โค่นเลย ต้นบักใหญ่ โอ้ย เสียดาย ต้นลำไย ต้นบักนาวใหญ่ บักนาวบ่โค่น จะโค่น จะโค่นต้นลำไย อ้อยแปลงนี่ประมาณงานสองงานปลูกไปพอแล้วพันธุ์ กำลังสิขึ้นเนาะ หญ้าเรียบร้อย ฆ่าพร้อมคุมพร้อม ก็ดีไปหน่อยหนึ่ง ธรรมดามันอักลากแล้วนี่ ใหญ่แล้ว บ่ให้มันมีปี ครับ ชาวไร่อ้อยต้องเฮ็ดให้มันดี อย่าให้มีหญ้ามีคา เกิดดีๆ ก็เป็นเงินนั่นแหละพี่น้อง ปีนี้ราคาอ้อยดี พยายามเฮ็ดดีๆ แต่ว่าคันเฮ็ดหลายๆ ก็ดูแลบ่ถึงคือว่าแหละพี่น้อง ครับ ครับ เช้านี้ก็พาพี่น้องมาชม ดีใจนำที่ฝนตก พอได้ชุ่มเย็น อ้อยเขาก็สิคืนขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา พี่น้องชาวไร่อ้อยก็คงสิดีใจสุผู้สุคนดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเสียใจนำผู้หลังคาออก ทางพุ้นละ ฝั่งตำบลฝั่งพุ้นหลังคาออกหลายบ้านอยู่ ครับ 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 เสียใจนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ครับ